หิวข้าวทุกคนผัดเผ็ดขาหมูกินเนี่ย ขาหมูซื้อมาอยู่ในตู้เย็นนานแล้วออกมาต้มมาลวกก่อนล้างน้ำให้ดีแล้วก็หั่น นี่ผัดออกมาเป็นอย่างนี้ กระเทียม แล้วก็ พริกขี้หนูแล้วก็ลูกผักชี แล้วก็นี่ก็เอาพริกแกงเผ็ดใส่ลงไปโขลกรวมกันไปทำมาผัด ข้าวให้หอมเข้า เสียดายไม่มีกระชายซอยใส่สักหน่อยหรือว่าพริกไทยอ่อนเนาะใส่อร่อยเนี่ย ผัดให้หอมดีฉาบน้ำปลาลงไปแล้ว นี่นะจ๊ะหอมฟุ้งเลยใส่หมูลงไปผัดเลย กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บนี่ผัดไป อย่าให้ไหม้นี่จ้ะผัดไปโอเค นี่ก็เติมน้ำลงไปเลยเติมน้ำลงไปเคี่ยวน้ำล้างครกนี่ เสียดายพริกขิงอะไรมันติดอยู่ที่ครกนี่ใส่เคี่ยวลงไปทุกคน เคี่ยวให้ยุ่ยๆหน่อยขาหมูขามือเนี่ย แม่กำลังหิวข้าวที่ฉันเนี่ย ผัดกิน นึกอยากกิน หาค้นหากระชายชั่วตู้เย็นนะฉันว่าฉันซื้อมากำไม่มีว่าไม่รู้ไปทางไหนพริกไทยอ่อนก็ไม่มี มีพริกใส่พริกลงไป ทำตามมีตามเกิดแล้วทุกคนมีอะไรก็ใส่ไปงั้นเนี่ยผัดคุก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 ลงไปงี้เนี่ยใส่พริกลงไป นี่เลย นี่เค็มนิดหน่อย เผ็ดกำลังดี เหงื่อแตกก็กินแล้ว <laughs> ใส่เผ็ด เอากะทิราดลงไปหน่อยได้ที่แล้วนะชิมรสเรียบร้อยแล้วได้ที่ราดกะทิไปหน่อยเนี่ย ให้น้ำมันขาวๆนัวๆมาสักหน่อยเนี่ยทุกคน นี่อย่างนี้เลย เห็นไหมเดือดแชดๆดีแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไป ใส่เยอะ ก็ดีใบกะเพราเนี่ย นี่ แค่นี้แหละ ผัดเผ็ดขาหมูฉันน่ะ นี่นะมีอะไรจะใส่ก็แล้วมีแค่นี้ แต่จริงๆแล้วฉันชอบกระชาย เนี่ยตักใส่จานปะ เนี่ยน่ากินไหมเล่าใส่พริกเหลืองพริกเขียว พริกแดงไม่มี ราดข้าวแล้วเห็นไหมเล่านี่ นี่ราดข้าวเลยหนึ่งจาน บ่าย 3 โมง กว่าๆจ้ะ มากินข้าวกัน นี่ค่ะ นี่นะจ๊ะ ผัดเผ็ดขาหมูราดข้าวทุกคน มาอ้ำกันแล้วอ้ำอ้ำอร่อยไม่ได้หนึ่ง ดูทำหน้าตาน่ะอันนั้นดูมันทำหน้าตาหน้าอร่อยในหนึ่งอะ นี่มีแตงอยู่แก้มไปด้วยอ้าวแน่